ในเมื่อ การมีความรัก การมีแฟน การใช้ชีวิตคู่ ทำให้ไม่ค่อยเข้าใจกัน เพราะศีล ไม่เสมอกัน อยู่ไปก็ยิ่งพาให้ทุกข์ ไม่จบไม่สิ้น คนเรานั้นน่ะที่เขาได้เกิดมาใช้ชีวิตร่วมกัน จนบั้นปลายชีวิต นะคุณโยม เพราะว่าเขาเป็นเนื้อคู่กันเขาสร้างบุญ มาด้วยกันในอดีตชาติ ชาติปางก่อนเคยเป็นคู่รักกัน แต่ถ้าไม่ได้เป็นคู่รักกัน อยู่กันได้ไม่นานหรอกคุณโยม ก็ต้องพลัดพรากจากกัน เป็นเรื่องธรรมดา ปกติ ในเมื่อความรักทำให้เป็นทุกข์ ให้เรามา คิดอย่างนี้นะคุณโยม คุณพ่อคุณแม่เรา ยังไงก็ รักเราเสมอ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง รักเราตั้งแต่แรกเกิด เลือดเนื้อเชื้อไข สภาวะร่างกายของเราเราได้มาจากคุณพ่อคุณแม่เรา ถ้าเราบอกไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เรา ไปทำความชั่ว ไปติดเหล้าเมายา ไปเป็นนักเลงเทเมา ไปตีรันฟันแทง เราร่างกายของท่านไปใช้เนี่ย มันเป็นบาปนะคุณโยม เป็นบาปมาก ไปทำทางที่มันไม่ดี นั่นเอง ฉะนั้นให้เราเลือกทำแต่สิ่งที่ดี สิ่งไหนที่ไม่ดีอย่าได้กระทำ การที่หลวงพี่ บางทีหลวงพี่ก็พูดธรรมะให้โยมได้รับฟังกันเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องการให้ ญาติโยมเนี่ยบรรลุธรรมหรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหลวงพี่จะไปแสดงธรรม ไม่ใช่ หลวงพี่ก็คุย ธรรมะก็คุยปกติ เหมือนที่คุยกันธรรมดา เหมือนที่พระคุยกับโยมธรรมดา ไม่ใช่การสอนธรรมะ ผู้ใดที่รักพ่อรักแม่นะ ผู้ใดดูแลพ่อแม่ดีชีวิตของผู้นั้น เจริญรุ่งเรือง การดูแลพ่อแม่นั้นเราดูแลด้วยความเมตตา เป็นความรักที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ แม้แต่เรา จะให้ คุณพ่อคุณแม่ขี้ไว้บนหัวเรา หรือเราจะยกจะแบกหามพ่อแม่ไว้เราก็ทดแทนพระคุณท่านไม่หมด การทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่นั่นน่ะ คือการทดแทนพระคุณด้วยการสร้างบุญบารมี การเป็นลูกที่ดีแล้วก็มอบบุญให้แก่ท่านเพื่อให้ท่านละสังขารตายจากโลกนี้ไปแล้วปิดอบายภูมิทั้งปวงได้ คือการทดแทนพระคุณที่สูงสุดนะ นั่นก็คือการเจริญกรรมฐานนั่นเอง ในเมื่อความรักเนี่ยทำให้เป็นทุกข์นะคุณโยมก็ ไม่ต้องไปสนใจในความรักชีวิตคู่นะ หลวงพี่ยังไม่สนใจเลย ตอนนี้ให้เรามา หันหลังให้กับความรักนะ แล้วตอนนี้ให้เรามาปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การสวดมนต์อย่างเดียว ไม่ใช่การไหว้พระอย่างเดียว การไหว้พระการสวดมนต์เป็นการเจริญสติอย่างหนึ่งให้เราอยู่กับบทสวด แต่เราปล่อยละปล่อยวางไม่ได้เริ่มแรกๆคุณโยมก็เจริญ อานาปานสติเรียกว่าเจริญภาวนา ไม่ลืมลมหายใจเข้าออกแล้วต่อไปก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานคือการเรียนรู้กายและจิตเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานคือลงมือปฏิบัติเอง ไม่ใช่ว่าไปจำธรรมะมางั้นอย่างนี้ในตำราในพระไตรปิฎกไม่ใช่ วิปัสสนาคือต้องลงมือปฏิบัติเอง พิจารณาให้เห็นอนิจจังความไม่เที่ยงแท้เห็นทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้สภาพธรรมที่ทนสภาพเดิมไม่ได้ พิจารณาให้เห็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนทำไมไม่ใช่ตัวตนเพราะเราไม่สามารถบังคับบัญชาการได้ สักแต่ว่าเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนะโยม เมื่อก่อนคุณโยมใจร้อนๆเนี่ยคุณโยมก็จะปล่อยละปล่อยวางได้ดียิ่งขึ้น สาธุเจริญพร